สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนวันละนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดู los verbos irregulares นะคะ หรือกริยาที่มีการผันแบบผิดปกติกันค่ะ จากวิดีโอที่แล้วนะคะที่เราพูดถึง los verbos regulares นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่ากริยาที่มีการผันแบบปกติ ตัวรากกริยาหรือ la raíz จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ส่วนตัวที่เปลี่ยนไปก็คือ la terminación ที่ต้องผันตามแบบหรือตามกฎของเขานะคะ คือถ้ากริยาลงท้ายด้วย ar ถ้าผันใน presente de indicativo ตัวท้ายก็จะเปลี่ยนไปเป็น yo จะลงท้ายด้วย o tú as แบบนี้นะคะ เช่นกริยา amar นะคะ ก็จะเป็น yo amo tú amas él ama nosotros amamos vosotros amáis ellos aman ส่วนถ้าเป็น los tiempos อื่นๆ ตัวลงท้ายก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบ และจะเป็นแบบนี้กับทุกกริยาที่ลงท้ายด้วย ar ที่มีการผันแบบปกติ คือจะไม่ผันออกนอกกรอบเขานะคะ ส่วน los verbos irregulares เป็นยังไงก็เป็นกริยาที่มีการผันแบบผิดปกตินะคะ ก็คือกริยาที่ไม่ผันตามแบบข้างบนนะคะ การผันแบบผิดปกติของกริยาพวกนี้นะคะ ก็เป็นไปได้หลายรูปนะคะ แต่ที่พบส่วนมากก็จะเป็นการผิดปกติที่ la raíz และ la terminación และการที่รากกริยาเปลี่ยนไปได้หลายรูปแบบค่ะ ความผิดปกติของรากกริยาก็เป็นไปได้ทั้งการเปลี่ยนตัวสระของรากกริยา การเปลี่ยนหรือเพิ่มพยัญชนะที่รากกริยาค่ะ มาดูตัวอย่างการผันกริยาแบบผิดปกติโดยการเปลี่ยนตัวสระของรากกริยากันนะคะ ตัวแรกก็คือการเปลี่ยนตัวสระ o เป็นสระ ue นะคะ อย่างเช่นกริยา contar นะคะ contar ถ้าเราผันตามกฎของเขานะคะ เราก็จะได้ไปแบบฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น yo conto tú contas él conta nosotros contamos vosotros contáis ellos contan แต่มันไม่ใช่นะคะ กริยานี้เป็นกริยาที่มีการผันแบบผิดปกตินะคะ คือการเปลี่ยนตัว o เป็นตัว ue นะคะ ก็จะได้เป็น yo cuento tú cuentas Él cuenta. Nosotros contamos. Vosotros contáis. Ellos cuentan นะคะ เช่นเดียวกับกริยาอื่นๆนะคะ ที่มีสระโออยู่ในรากกริยาและมีการผันแบบผิดปกติอย่างกริยา volver นะคะ ก็จะได้เป็น vuelvo, vuelves, vuelve, volvemos, volvéis, vuelven นะคะ หรือกริยา dormir นะคะ ก็จะได้เป็น duermo, duermes, duerme, dormimos, dormís, duermen หรือการเปลี่ยนสระ a เป็น ie นะคะ อย่างเช่น verbo pensar นะคะ ก็จะเป็น pienso, piensas, piensa, pensamos, pensáis, piensan หรือการเปลี่ยนสระ a เป็นสระ e นะคะ อย่างเช่นในกริยา repetir นะคะ ก็จะเป็น repito, repites, repite, repetimos, repetís, repiten แบบนี้นะคะ หรือการเปลี่ยนกริยา u เป็น ue ในกริยา jugar นะคะ ก็จะได้เป็น yo juego, tú juegas, él juega, nosotros jugamos, vosotros jugáis, ellos juegan นอกจากจะมีการเปลี่ยนสระในรากกริยาแล้วนะคะ ก็จะมีการผันแบบผิดปกติโดยการเปลี่ยนหรือเติมพยัญชนะในรากกริยาด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นการเปลี่ยนตัวพยัญชนะ c เป็นตัว g นะคะ ในกริยา hacer นะคะ จากที่จะผันเป็น hago ก็เป็น hago นะคะ หรือการเปลี่ยนตัวพยัญชนะ c เป็นพยัญชนะ j นะคะ อย่างเช่นในกริยา conducir นะคะ ถ้าเราผันตามกฎนะคะ เราก็ได้ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น yo conducí, tú conduciste, él condujo, nosotros conducimos, vosotros conducisteis, ellos conducieron มันก็ฟังเป็นแปลกๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผันแบบนี้นะคะ verbo conducir นะคะ ก็เป็นการผันแบบผิดปกติโดยการเปลี่ยนตัว c เป็นตัว j นะคะ ก็จะได้การผันที่ถูกต้องนะคะ ทางช่องขวามือนะคะ ก็จะเป็น conduje, condujiste, condujo, condujimos, condujisteis, condujeron ก็เช่นเดียวกันกับ verbo reducir นะคะ หรือกริยาอื่นๆที่ลงท้ายด้วย ducir นะคะ และการเติมตัว g ท้ายรากกริยาของกริยาที่มีรากกริยาที่ลงท้ายด้วยตัว l และ n อย่างเช่นกริยา salir นะคะ ที่มีรากกริยาก็คือ sal นะคะ ก็จะเติม g ตรงท้ายไปก็จะเป็น salgo นะคะ ไม่ใช่ salo แล้วก็ poner ก็เป็น pongo tener ก็เป็น tengo แบบนี้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนตัวพยัญชนะ c เป็น z c ในกริยาที่ลงท้ายด้วย hacer eser oser และ usir อย่างกริยา conocer จะไม่ผันเป็น conozco แต่จะผันเป็น conozco เช่นเดียวกับกริยา traducir ก็จะเป็น traduzco และ nacer ก็จะเป็น nazco และการเติม y ท้ายรากกริยา ในกริยาที่ลงท้ายด้วย huir เช่น yo huyo, tú huyes, él huye, nosotros huimos, vosotros huís, ellos huyen เช่นเดียวกับ verbo concluir ที่จะเป็น concluyo, concluyes, concluye, concluimos, concluís, concluyen นอกจากนี้นะคะก็มีกริยาที่ผันผิดปกติในรากกริยา ทั้งส่วนที่เป็นสระและส่วนที่เป็นพยัญชนะอย่างกริยา decir ก็จะเป็น digo ที่มีการเปลี่ยนตัวสระ a เป็น e และตัวพยัญชนะ c เป็น g หรืออย่างกริยา saber ก็จะเปลี่ยนจากสระ a เป็นสระ u และพยัญชนะ b เป็นพยัญชนะ p เป็นต้น ส่วนการเปลี่ยนที่ la terminación ก็อย่างเช่น การเติม y ตรงท้ายกริยา อย่างกริยา estar ที่ถ้าผันตามกฎการผันกริยาแบบปกติ ก็จะเป็น esto แต่ได้มีการเติมตัว y ตรงท้ายก็เลยกลายเป็น estoy หรืออย่างกริยา ser ก็เป็น soy และการที่รากกริยามีการเปลี่ยนเป็นหลายรูปแบบ อย่างเช่นกริยา ser ที่รากกริยาจะต้องเป็นตัว s แต่ใน presente de indicativo ก็ผันเป็น soy, eres, es หรืออย่างใน pretérito indefinido ก็เปลี่ยนเป็น fui, Fuiste, fue, fuimos อย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นแค่ตัวอย่างความผิดปกติของการผันกริยาที่มักจะเกิดขึ้น แต่ยังมีความผิดปกติอย่างอื่นอีกนะคะ เพื่อนๆก็คงมีคำถาม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากริยาตัวไหนเป็นแบบ regular หรือ irregular ก็ต้องลองผันกริยาดูค่ะ ถ้าใน los tiempos de presente, pretérito indefinido, futuro imperfecto ถ้าทั้ง3 tiempos นี้ รากกริยาไม่เปลี่ยนและตัว terminación มีการผันตามกฎ ก็ถือได้ว่าเป็นกริยาที่มีการผันแบบปกติ แต่ถ้ากริยาตัวนี้มีการเปลี่ยนไปซึ่งอาจจะเปลี่ยนที่รากกริยา หรือตัวท้ายกริยา แม้เพียงตัวเดียว ไม่ว่าจะเป็นที่บุรุษสรรพนามไหน หรือ tiempo ไหนก็ตาม ก็ถือว่าเป็นกริยาที่มีการผันแบบผิดปกติแล้วค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะวิดีโอความผิดปกติของการผันกริยา ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีคำถามหรือข้อติเตียนอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ